สรุปภารกิจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬที่สำคัญประจำเดือนมีนาคม 2566 ดร.นายแพทย์ภมร ดรุณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ โดยกลุ่มงานภารกิจสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ 2 มีนาคม 2566 ร่วมแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ศาลยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ณ สนามกีฬาหน้าอาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบึงกาฬ กีฬาประกอบไปด้วยแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ฟุตบอลชาย กีฬามหาสนุก ฟุตบอลทีม VIP ชาย และทีมฟุตบอลหญิง และเวลา 9:09 น.หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการร่วมพิธีถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยประจำปี 2566 ณ หอประชุมจังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ 8 มีนาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่น 5 ร่วมกันท้า 150 วัน 15 ล้านแต้มสุขภาพ โดยนายแพทย์ปราโมท เสถียรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 8 และคณะผู้บริหารในโอกาสลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดบึงกาฬ ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์และประชาสัมพันธ์การส่งเสริมกิจกรรมทางกายณถนนข้าวเม่าริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ 9 มีนาคม 2566 ณ ห้องประชุมภูกระแตชั้น 2 อาคารศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ ประชุมการคัดเลือกเข้ารับพระราชทานทุนเรียนดี ประพฤติดี ทัศนคติดี สุขภาพแข็งแรง จบม.3 ซึ่งปีนี้จะออกคัดเลือกพิจารณา 7-12 เมษายน 2566 และมีการประเมินสุขภาพและภาวะความเครียดซึมเศร้า และการทำสัญญาขอรับทุนและใช้ทุนด้วย ร่วมรับฟังผ่านระบบสื่อสารทางไกล โดยมีนายชนะพหลส่งเสริม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธาน 10 มีนาคม 2566 รับฟังสรุปตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ จังหวัดบึงกาฬรอบที่ 1 ปี 2566 ณ ห้องประชุมบึงกาฬบุรีชั้น 5 ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลบึงกาฬ ในการตรวจราชการของนายแพทย์ปราโมท เสถียรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 8 และนายแพทย์จรัญ จันทมตุการ สาธารณสุขนิเทศ เขตสุขภาพที่ 8 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 8 พร้อมคณะ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม 2566 โดยมีตัวแทนผู้ตรวจราชการนำเสนอผลการตรวจราชการตามประเด็น จากนั้นได้มอบหมายนโยบายแนวทางการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 68 สุขภาพคนไทยเพื่อสุขภาพประเทศไทย แก่คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่รับฟังทั้งออนไซต์และออนไลน์ในระบบ Zoom Meeting 14 มีนาคม 2566 เยี่ยมและประเมินการจัดบริการทันตกรรม ตามมาตรฐานงานสุขภาพช่องปาก หน่วยบริการปฐมภูมิ PCU และเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ NPCU โดยกลุ่มงานทันตสาธารณสุข และคณะกรรมการประเมินหน่วยบริการปฐมภูมิ และเครือข่ายบริการปฐมภูมิ จังหวัดบึงกาฬ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพสมสนุกอำเภอปากคาด และ 15 มีนาคม 2566 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องโถงกลาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในการประชุมบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนมีนาคม 2566 ครั้งที่ 3 โดยมีการมอบการ์ดวันเกิดให้กับผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคม แนะนำบุคลากรใหม่ และกิจกรรมเต้นท่าฤาษีดัดตน ประกอบดนตรี เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับเจ้าหน้าที่ในสังกัดด้วย 15 มีนาคม 2566 เวลา 7 นาฬิกา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬและรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ ร่วมสภากาแฟ พูดคุยพบปะเสวนาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบไม่เป็นทางการ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงาน องค์กรภาครัฐและเอกชน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆของจังหวัดบึงกาฬ ณ เรือนไทยย้อ อำเภอบุงคล้า 4 มีนาคม 2566 ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ปีงบประมาณ 2566 ครูขอ นับได้ว่าเป็นการคิกออฟการจัดการปัญหายาเสพติดในระดับชุมชนพร้อมกันทั้งประเทศ พิธีเปิดโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผ่านระบบออนไลน์ หน่วยงานผู้ร่วมประชุมประกอบด้วย สถานีตำรวจภูธรทุกแห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาล และสสอ ทุกอำเภอ ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมชั้น 3 ตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ 17 มีนาคม 2566 คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ.อำเภอบุงคล้า ตัวแทนประกอบด้วยดร.สุนันท์สาคร สาธารณสุขอำเภอบุงคล้า นายแพทย์ณรงค์วัฒน์พรหมสาขาณสกลนคร นายแพทย์ประจำโรงพยาบาลบุงคล้า นางคัตริยาจันทรานุสรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกกว้าง เข้ารับมอบเกียรติบัตรชื่นชม คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและระบบสุขภาพอำเภอ ในการประชุมวิชาการ HA Nation Forum ครั้งที่ 23 ณ ห้องประชุมซัฟไฟร์ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี 7 มีนาคม 2566 ออกประเมินผลการดำเนินงานสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2566 ในพื้นที่รับผิดชอบ คณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขอำเภอ คปสอ ภาคเช้าอำเภอบึงโขงหลง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลบึงโขงหลง และภาคบ่ายอำเภอบุงคล้า ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลบุงคล้า เพื่อติดตามเยี่ยมและประเมินผลการดำเนินงาน ด้านสาธารณสุขรอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งดร.นายแพทย์ภมร ดรุณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬได้มอบหมายท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬทั้ง 3 ท่าน จัดทีมเยี่ยมประเมินคปสอทั้ง 8 อำเภอในห้วงที่ผ่านมา 20 มีนาคม 2566 นายแพทย์ณรงค์ อภิกุลวณิช รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข รับมอบพระพุทธรูปจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 8 โดยนายแพทย์ปราโมท เสถียรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 8 นำคณะส่งมอบพร้อมด้วยเขตสุขภาพอื่นๆสำหรับนำมาประดิษฐานณหอพระกระทรวงสาธารณสุขเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กระทรวงและเจ้าหน้าที่กระทรวง โดยนายแพทย์ภมร ดรุณ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬมอบหมายนายแพทย์กมลแซ่ปึง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงกาฬเป็นผู้แทนอัญเชิญพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อพระใหญ่ประจำจังหวัดบึงกาฬส่งมอบในครั้งนี้ 5 มีนาคม 2566 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬจัดเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็นการป้องกันการตายจากอุบัติเหตุทางการจราจร RTI ในบทบาทของสาธารณสุข ซึ่งได้เชิญทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี จังหวัดสงขลา จังหวัดน่าน ซึ่งมีผลงานโดดเด่นมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ 22 มีนาคม 2566 ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเนื่องในโอกาสวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบรอบ 12 ปี งานวันสถาปนาและงานกาชาดจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2566 23 มีนาคมได้ร่วมซุมแซวยามแลงรับประทานอาหารพาแลงในงานวันสถาปนาและงานกาชาดซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคมที่ผ่านมา 23 มีนาคม 2566 เวลา 9:30 น.ประชุมคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลจังหวัดบึงกาฬ กอบต.บึงกาฬครั้งที่ 3 ปี 2566 ณ ห้องประชุมสิรินธรวรี ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬในที่ประชุมพิจารณารับทราบพิจารณาอนุมัติโอนย้ายแต่งตั้งสรรหาให้ดำรงตำแหน่งขออนุญาตไปต่างประเทศ 2 มีนาคมประชาสัมพันธ์ตรวจเตือนเฝ้าระวังบังคับใช้กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามพรบ 2551 ในงานวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬ 24 มีนาคม 2566 ณ โรงแรมเดอะวัน จัดกิจกรรมวันอสม.หมอคนที่ 1 ต้นแบบสุขภาพ ผู้นำจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิต 24 มีนาคม 2566 จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ได้ให้บริการทันตกรรมแก่ผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพช่องปาก 359 คน 29 มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ผ่านระบบ Zoom Meeting และ Facebook Live สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬจัดเสวนาภัยไซเบอร์อันตรายที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องระวัง โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากรและพิธีกรมากประสบการณ์ เพื่อเป็นการป้องกันตนเองจากการถูกหลอกเอาเงินทางออนไลน์ 27 มีนาคม 2566 เวลา 9:45 นาทีดร.นายแพทย์ภมร ดรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬกล่าวเตือนภัยค่าฝุ่นจิ๋วมีค่าสูงเป็นประวัติการณ์สูงอยู่ในโซนพื้นที่สีแดงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และในเวลาต่อมาได้มอบหมายให้ตัวแทนต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในโอกาสลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ณ ตลิ่งริมโขงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ 28 มีนาคม 2566 ร่วมประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนอกสถานที่ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจังหวัดลำปางดร.นายแพทย์ภมร ดรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬและนายแพทย์สุรพงษ์รักสวุฒิรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬด้านเวชกรรมป้องกันพร้อมคณะตัวแทนเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมนำเสนอการพัฒนาระบบบริการ EMS ด้วย